วันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาสอนแชร์เทคนิคแนะนำในการตัดคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะเทคนิคแรก สมมติว่าเรามีใส่เทคข้อความอยู่ในคลิปวิดีโอ อันนี้พี่ลองวางไว้สมมติมันอยู่คนละตำแหน่งและไซส์ขนาดก็ไม่เท่ากันนะครับ แต่ในกรณีนี้คือถ้าสมมติเราอยากจะให้ทุกข้อความมันอยู่ตำแหน่งเดียวกัน มันเหมือนกัน คล้ายๆกันนะครับขั้นตอนแรกเลยก็คือเราจะกำหนดก่อนว่าเราต้องการให้ฟอนต์เนี่ยอยู่ประมาณตรงไหน แล้วถ้าอยากจะเล่นสีอะไรใช่ไหมสมมติว่าอยากจะเล่นสีสมมติอยากจะสีขาวขอบดำแล้วกัน สีขาวขอบดำแล้วมาตรงภาพเคลื่อนไหว เราอยากจะใส่เอฟเฟกต์แบบพิมพ์อะไรกันเครื่องพิมพ์ดีดประมาณนี้ แล้วในกรณีนี้คือแบบนี้คือเดี๋ยวพี่ play ให้ดูก่อนอันนี้คือโอเคแล้วต่อมาอันที่สองอันที่สองยังเป็นแบบเดิมอยู่ซึ่งฟอนต์ตัวเล็ก วิธีเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่พี่จะทำเพื่อความรวดเร็วคือ 1 เราจะคลิกขวา แล้วมาที่คัดลอกคุณลักษณะ แต่ถ้าของบางคนที่เป็นคนละเวอร์ชั่นก็อาจจะเป็นคลิกขวา แล้วก็ให้มีแยกเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็จะมีให้คัดลอกคุณลักษณะพอหลังจากนั้นเราก็แค่คลุมดำทั้งหมด แล้วก็คลิกขวาวางคุณลักษณะ หลังจากนั้นเราก็มาเช็คดูมันจะมีสไตล์ของข้อความมีขนาดและตำแหน่ง แล้วก็ผสมหรือว่าเอฟเฟกต์ตอนเข้าตรงนี้เราจะเอาทั้งหมดแล้วเราก็แค่กดวาง แล้วเราลอง play ดูนะครับเห็นไหมทั้งหมดทุกอันเลยก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลย สไตล์เอฟเฟกต์ขนาดตำแหน่งอยู่ที่เดียวกันหมด อันนี้คือเทคนิคที่1นะครับ ต่อมานะครับ 2 เราอยากจะทำการ zoom in zoom out ในรูปแบบที่ manual เรากำหนดเองในตัวคลิปวิดีโอนะครับสมมติเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่าตัวคลิปนี้ถ้าเราจะให้มันซูมค่อยๆซูมเข้าไปใช่ไหมคลิปดูจะดูไม่น่าเบื่อ ก็พี่จะคลิกที่คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็มาที่ช่วงตรงปรับขนาดตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วจะมีตรงนี้จะมีที่ mark จุดให้เพิ่ม keyframe เราก็จุดเริ่มต้นเราก็ mark จุด keyframe ไว้ก่อน จุดที่2ที่เราอยากจะให้ซูมสมมติพี่อยากให้มาตรงกลางใช่ไหม พี่ก็เอา ตรงนี้มาชี้ตรงกลางนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็แค่ ขยาย ขยายตามที่เราต้องการ เห็นไหมครับว่าจุดนี้ก็จะมี keyframe มาให้1อัน แล้วเราลอง play ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวคลิปวิดีโอเราก็จะค่อยๆหมุนแล้วก็ซูมเข้าไป สมมติเราอยากจะ เล่นอีกรูปแบบหนึ่งคือซูมเอาแบบเด้งออกมา เราก็แค่เอาตัวชี้เนี่ยนะครับ เอามาไว้ประมาณตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วเราก็มาซูมออก แล้วเราลองเพลย์ดูนะครับ เห็นไหมครับ จะประมาณนี้ เดี๋ยว พี่เพลย์ดูให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยแล้วกัน อันนี้ก็จะค่อยๆซูมเข้าไป แล้วก็จะเด้งออก ถ้าในกรณีที่มันช้า มันยังช้าอยู่ใช่ไหม เราสามารถขยับได้ ขยับ keyframe ขยายตรงนี้นะครับ ขยายหน้าต่างตรงนี้ให้มันใหญ่ โดยการกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ลูกกลิ้ง ตรงนี้เราก็ดึงขยับมาได้ แล้วเราลอง play ดู ฟุบโอเค ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ ข้อความเราก็ทำได้เหมือนกัน สมมติว่าตรงนี้เราอยากให้มันพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ ข้อความ ถ้าเราอยากจะให้มันแบบ มีเล็กมีใหญ่ใช่ไหม เราจะต้องคลิกขวา แล้วเราจะมาที่สร้างโปรเจกต์ย่อย การที่เราจะมาสร้างโปรเจกต์ย่อยก็เหมือนกับว่า เรา สร้างให้มันเป็นคล้ายๆรูปภาพแล้วกัน เราจะได้เข้าใจง่ายเนาะ เราจะอันนี้เป็นฟอนต์อยู่ใช่ไหม เราจะคลิกขวา สร้างโปรเจกต์ย่อย แล้วมันก็จะเป็นเหมือนคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แต่ในตรงนี้เราสามารถเข้ามาแก้ไขได้ เราก็แค่ดับเบิลคลิกเข้ามา แล้วเราก็มาแก้ไข ถ้าในกรณีที่เราอยากจะพิมพ์ข้อความเพิ่มเข้าไป พี่พิมพ์เข้าไปนะครับนะจ๊ะ 555 ข้อความก็จะเด้งพิมพ์ประมาณนี้ แล้วถ้าเราจะย้อนกลับเข้าไปหน้าโปรแกรมของเราอันเดิม เราก็แค่กดที่ลูกศร ย้อนกลับมาแบบนี้ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูถ้าเราจะขยายซูมให้มันใหญ่นะครับ เราจะทำเหมือนวิดีโอเมื่อสักครู่นี้เลย คือ พี่จะกะให้ข้อความมันพิมพ์ให้เสร็จก่อนมาประมาณนี้ แล้วมาคลิกที่โปรเจกต์ย่อยของเรา แล้วมาที่ช่องหน้าต่างตรงนี้คือวิดีโอ แล้วเราก็ทำเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ สร้าง keyframe จุดที่ 1 จุดเริ่มต้น ต่อมาเราอยากจะให้ใหญ่ประมาณนี้ เราก็ ทำให้มันใหญ่ประมาณนี้ แล้วเราลอง play ดูนะครับ เห็นไหมข้อความเราก็จะใหญ่ขึ้น ถ้าเราอยากให้มันเด้งกลับไปเล็กซูม หดเข้าไปเหมือนเดิมกลับไปใกล้ๆอัน100 100นิดๆ ลอง play ดูนะครับ ฟุบโอเค ตรงนี้ถ้า เราก็สามารถใส่เสียงเอฟเฟกต์ ฟุบอะไรอย่างนี้ก็ได้เพื่อให้มันดู มีลูกเล่นมีมิตินะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นการ crop การ mask แล้วกันเนาะการ mask ในโปรแกรมนี้ก็จะเหมือนกับการ crop ในโปรแกรม Photoshop เริ่มต้นเดี๋ยวเราสมมติว่าเรามีคลิปตัวนี้อยู่1คลิปนะครับ แล้วพี่อยากจะ crop วงกลมหรือว่าสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็จะมาที่ตรงวิดีโอนี้แล้วก็ mask นี่นะครับ มาที่เพิ่ม mask เพิ่ม mask ตรงนี้พื้นฐานเขาจะให้มาเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ เราสามารถเปลี่ยนเอาเป็นวงกลมหรือ แนวนอนแบบนี้ก็ได้ สมมติในกรณีนี้พี่อยากจะ เอาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกัน แล้วเราพี่จะขยายให้มัน อยู่ประมาณนี้ การ crop วิดีโอ การ mask ก็จะเป็นประมาณนี้ คลิปยาวไปแล้วก็ย่อกลับมา แล้วพี่จะเอาอีกหนึ่งคลิปที่2เข้ามาใส่ คลิปที่2คลิปที่2นี้ เราทำได้2วิธีนะครับ คือวิธีที่1คลิกขวาคัดลอกคุณลักษณะ แล้วก็คลิกขวา วางคุณลักษณะ แล้วเราก็กดวาง มันก็จะเป็นการ crop หรือว่า mask นะครับ โดยอัตโนมัติ จะเป็นประมาณนี้ และอีกหนึ่งเทค เดี๋ยวทำ สมมติว่าพี่จะเอาคลิป2อันนี้มาอยู่คู่กัน แล้วเอาซ้ายขวานะครับ ให้มันเท่ากัน เราจะคุมดำ2คลิปนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงมันมา อยู่ตรงกลางตรงนี้ ตัวคลิปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเราอยากจะเพิ่มอีก2คลิปตรงนี้ เราก็จะแค่กด Alternate คุมดำก่อนนะครับ แล้วเราก็กด Alternate ค้างไว้ แล้วเราก็ลาก Copy มาประมาณนี้ ถ้าเราลาก Copy มาแล้ว เอ๊ะ พี่แต่คลิปมันเหมือนเดิมอ่ะ คลิปมันเหมือนเดิม มันจะมีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่เราจะเอาคลิปมาใส่ ก็คือให้เรา คลิกข้างนอกก่อนนะครับ ให้มันคลิกอะไร คลิก คลิปที่เราต้องการลากมา แล้วเราอยากจะให้ลงช่องไหน เราอันล่างอันบนนะครับ เราก็แค่ปล่อย ปล่อยแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ มันจะมีคำว่าแทนที่ก็เหมือนกับเอามาวางทับแทนที่ที่เดิม ถ้าในตรงนี้เรายังไม่ชอบจุดนี้ใช่ไหม เราก็แค่เลื่อนมา เราอยากจะให้มันเริ่มตรงไหน เอาอยากให้เริ่มกลางคลิป แล้วเราก็กดแทนที่ แล้วเราลองเลื่อนดูนะครับ เห็นไหม คลิปตรงอันแรกก็จะเปลี่ยนไปแล้ว ต่อมาอีกหนึ่งคลิป เอาคลิปนี้ลากมาใส่เหมือนกัน อ๋อ ถ้าคลิปสั้นเกิน ถ้าคลิปมันสั้นมันจะใส่ไม่ได้นะครับ หาคลิปใหม่ คลิปนี้ก็ได้ ประมาณนี้ แล้วเราก็ เลื่อนจุดที่เราต้องการ ลองเพลย์ดูนะครับ ขอเลื่อนเพลย์ประมาณนี้ เห็นไหม คลิปตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าใครอยากจะใส่เอฟเฟกต์ ตอน transition นะครับ ก็มาเลือกได้ เลือกได้เลย อยากเล่นตัวไหน นี่ อันนี้ก็สวยงาม ตรงนี้พื้นหลังมันยังไม่เต็มใช่ไหม พี่อยากจะ ใส่ เป็นคลิปนี้ ถ้าเราอยากจะใส่คลิป1คลิป หรือว่ารูปภาพนะครับ ให้มันอยู่ข้างหลังล่างสุด อันนี้เราก็ต้องเอามาให้อยู่ล่างสุดนี้นะครับ สังเกตดูว่าให้มันขึ้นเส้นแบบนี้ไว้ตรงกลางแบบนี้ ถ้าเรามาใส่ตรงนี้มันจะ ยากหน่อยนะ เราจะเลื่อนมาทางขวาแบบนี้ไม่ได้ มันจะล็อกชิดซ้ายอย่างเดียว พี่ลากมาใส่ประมาณนี้ แล้วคลิปตรงนี้มันสั้นไปอ่ะ พี่อยากจะให้มันพอดีกันอ่ะ เทคนิคก็เราก็จะทำ ปรับความเร็ว แล้วก็ย่อมา ประมาณนี้ให้มันเลยนิดหน่อยได้ไม่เป็นไร แล้วเราก็แค่ตัดมันเข้ามา ต่อมา มันยังไม่ เรายังจะใส่เอฟเฟกต์ เราก็มาที่เอฟเฟกต์ แล้วเราก็พิมพ์ไปว่า blur เราอยากใส่เอฟเฟกต์ blur นะครับ ตัวนี้ เห็นไหม background มันก็จะมีความเบลอ ในคลิปในกรอบของเราก็คมชัด อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำอีกหนึ่งเทคนิค ที่พี่ใช้แล้วกันเนาะในการตัดคลิป บ่อยๆเนาะ ก็สมมติว่าเดี๋ยวคลิปนี้ไม่ใช่ สมมติว่าเรามีตัวคลิปที่มีเป็นบุคคลเคลื่อนไหว แล้วอยากจะให้ คนเดินผ่านและมีฟอนต์ อยู่เป็น back หลังนะครับ เราก็จะเอาฟุตเด็บก่อนเรามาใส่ หลังจากนั้นให้เราพิมพ์ข้อความ สิ่งที่เราต้องการ อยากให้ข้อความผ่านนะครับสมมติว่าพี่เพิ่ม เพจ นะพอเราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วเราสามารถ มาปรับเปลี่ยนเลือกฟอนต์ตรงนี้ได้ ฟอนต์ตรงนี้เราสามารถ กด ดอกจันเพื่อปักหมุดไว้ได้นะครับ เราใช้งานบ่อยๆ เราจะได้ไม่ต้องพิมพ์หา เราก็ขยายไป เราอยากจะ เปลี่ยน สี พี่เลือกเป็นสี น้ำเงิน น้ำเงิน สโตรกขอบขาวบางๆความหนาลดได้ และเดี๋ยวเราลองเพดูเนี่ยข้อความก็จะเป็นประมาณนี้คนก็จะเดินผ่านจะอยู่หลัง แล้ว สมมติว่า พี่อยากจะใส่เป็น gradient อะเวลาเราเคยเห็นไหมแบบเป็น gradient สีเข้มกับสีอ่อน สมมติตรงนี้ พี่จะใส่ gradient ใช่ไหมพี่จะ Copy ฟอนต์ มาแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนสี ให้เป็นสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้ นะครับดูนะ เสร็จแล้วให้เรามาที่อันบนนะครับ เราคลิกขวา สร้างโปรเจกต์ย่อย แล้วเราก็จะมาใช้วิธี การ mask ไปที่วิดีโอนะครับ เพิ่มมาร์ก เป็นกล่องสี่เหลี่ยมกล่องสี่เหลี่ยมประมาณนี้ยืดไป แล้วเราดึงลงมา ดึง ประมาณนี้ก็ให้มันครึ่งนึงอย่างนี้นะ แล้วให้เรามาปรับตรงที่ขอบฟุ้ง ขอบฟุ้ง ลองคลิกด้านนอกเห็นไหมครับ ฟอนต์เราจะเป็นการไหล gradient เหมือน Photoshop แล้ว ต่อมาพี่อยากจะให้ฟอนต์เนี่ยไปอยู่หลังตัวคนและให้ตัวคนเดินนะครับ พี่ก็จะ Copy layer นี้มาข้างบนนี่นะครับ แล้วก็มาที่ ลบพื้นหลัง ลบพื้นหลังอัตโนมัติ แล้วลองเพลย์ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวคนก็จะเดินผ่านประมาณนี้ อันนี้ยกตัวอย่างในกรณีที่แบบว่า พอดีพี่ไม่มีฟุต ถ้าแบบเรามีฟุตกล้องตั้งใช่ไหม แล้วคนเดินผ่านจากซ้ายไปขวาเนี่ย เราจะใช้เทคนิคนี้ได้ให้คนเดินผ่านฟอนต์ของเรา ประมาณนี้นะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ อาจจะเกิดประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ